สวัสดีค่ะนักเรียนป .3 วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องเวลากันเหมือนเดิมนะคะ มาดูเลยนะคะ หน้าถัดไปเนาะ หน้าถัดไปจะเป็นการอ่านตารางเวลาแล้วตอบคำถามนะคะ เขาบอกว่าอ่านบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาและเขียน และตอบคำถาม ในแถบสีชมพูเขาบอกว่าเป็นกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เป็นการเข้าค่ายลูกเสือของนักเรียนป .3 นะคะ มี 2 วัน วันแรกคือวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม ถูกไหม วันที่ 2 คือวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม 2562 นะคะมาดูกิจกรรมวันศุกร์กัน วันศุกร์ เราเริ่มด้วย 8 นาฬิการายงานตัวนะคะ8 นาฬิกาตรงนี้รายงานตัว 8 โมง 30 นาที 8 นาฬิกา 30 นาทีเปิดประชุมกอง 9 นาฬิกา 30 นาทีเดินทางไกลก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆมาสิ้นสุดตอนเวลา 21 นาฬิกาเนาะอันนี้ก็คือจบวันที่ 20 ต่อมาวันที่ 21 ตื่นนอน 6 นาฬิกาแล้วก็ทำสิ่งต่างๆไปจนถึงเดินทางกลับบ้านนะคะคราวนี้หนูต้องอ่าน ข้อมูลในตารางทั้งสองฝั่งแล้วมาตอบคำถามมาดูข้อที่ 1 กันเลย ข้อที่ 1 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เข้าร่วมกิจกรรมค่ายลูกเสือวันที่เท่าไหร่บ้าง วันที่เท่าไหร่บ้าง หนูก็ตอบเลยเขาถามวันที่นี่หนูก็ใส่เลยค่ะมีวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2562 ใช่ไหมหนูก็เขียนเลยค่ะวันศุกร์ ที่ 20 ธันวาคม 2562 แล้วก็ใส่ลูกน้ำแล้วก็เขียนไปเลยวันเสาร์ นี่วันเสาร์ตรงนี้ถูกไหมหนูก็เขียนไปวันที่เท่าไหร่นะคะต่อมาดูที่ ข้อที่ 2 นักเรียนต้องรายงานตัววันที่เท่าไหร่เวลาใด ดูซิตรงไหนคือรายงานตัว วันไหนเอ่ยรายงานตัว นี่รายงานตัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเขาบอกรายงานตัว 8 นาฬิกาถูกไหมวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคมหนูก็เขียนไปเลยนักเรียนต้องรายงานตัววันที่เท่าไหร่เวลาใดหนูก็เขียนไปว่าวันศุกร์เพราะว่ามันอยู่ในกรอบวันศุกร์คือกรอบนี้ถูกไหมคะกรอบฝั่งซ้ายทั้งหมดคือกรอบวันศุกร์เนาะนี่หนูเขียนไปเลยวันศุกร์ ที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2562 เวลา ดูรายงานตัวเวลาเท่าไหร่เอ่ยคือตรงนี้ น แบบนี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวหนูไปเขียนเองนะ ต่อมาวันที่ 3 วันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม เวลา 9:30 น.นักเรียนทำกิจกรรมใด หนูก็มาดูตารางของวันที่ 20 ก็คือตารางนี้ถูกไหม เขาบอกว่า 9:30 น.ทำกิจกรรมใด หนูก็มาหาค่ะ อ้อ นี่ไง 9:30 น.ทำกิจกรรมใดก็คือ หนูก็ตอบเลยเดินทางไกลนะคะ ข้อที่ 4 เดี๋ยวหนูไปทำเอง ข้อที่ 5 ก็เหมือนเดิมนะคะ ตื่นนอนและกายบริหารเวลาใด หนูก็ไม่หา ตื่นนอนกายบริหารอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ หนูก็ตอบไปนะคะ ข้อที่ 6 กลับบ้านวันที่เท่าไหร่เวลาใด ก็ดูข้อมูลในตารางแล้วตอบคำถามเนาะ ต่อมาหน้าถัดไปค่ะ หน้าถัดไปเนี่ย เขาบอกว่าอะไรเอ่ย บันทึกกิจกรรมทัศนศึกษาของนักเรียนป.3 วันพฤหัสบดีที่ 25 เขาบอกเวลา 7:30 น.ออกเดินทาง 7:30 น.นี่เห็นไหมคะ ก็คือนาฬิกาอันนี้ถูกไหม เขาบอกว่าออกเดินทาง ต่อมาบรรทัดที่ 2 บรรทัดที่ 2 7 โมงเสร็จแล้ว ก็ต้องไปอันนี้ถูกไหม ทางฝั่งขวาฝั่งขวานะคะ ฝั่งขวามือขอโทษ ฝั่งขวามือ ทำอะไรเอ่ย เวลาเท่าไหร่ หนูดูเข็มสั้น เข็มสั้นชี้เลข 9 ถูกไหม เข็มยาวชี้เลข 12 ก็เป็นเวลา 909.00 น.ถูกไหมคะ เพราะมันไม่มีนาทีเนาะ เข็มยาวเขาชี้เลข 12 ก็คือ 0 นาที ถูกไหมคะ ทำกิจกรรมอะไรเอ่ย เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ หนูก็เขียนไปเข้าชม พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ 9 นาฬิกาเสร็จแล้ว เมื่อกี้ 9 นาฬิกานี้ถูกไหม ต่อมาก็ทำอะไรเอ่ย รับประทานอาหารกลางวัน รับประทานอาหารกลางวันกี่โมง เข็มสั้นเราอยู่ระหว่างเลข 11 กับ 12 ก็คือ 11 นาฬิกาเนาะ เลยเลข 11 แต่ยังไม่ถึง 12 นะคะ ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย 11 จุด นาที ดูเข็มยาว เข็มยาวชี้เลข 6 ก็คือ 30 นาที หนูเขียนเลย 11.30 น.ทำกิจกรรมอะไรเอ่ย รับประทานอาหารกลางวัน หนูเขียนไปรับประทานอาหารกลางวัน นะคะ ต่อมาหนูก็มาทำนาฬิกานี้ นาฬิกานี้ แล้วก็นาฬิกานี้นะคะ เขียนให้เสร็จเนาะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเข็มสั้นเลยเลข 12 แล้ว ต่อมาตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ย 13 ถูกไหม 14 15 16 17 18 อย่าลืมนะคะ โอเค ต่อมา เป็นโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหา เป็นการบวกลบเวลาเนาะ ข้อที่ 1เขาบอกว่าคุณใช้เวลาว่ายน้ำ2ชั่วโมง15นาที แก้วตา คนนี้เขาชื่อแก้วตานะคะ ไม่มีวอแหวนแก้วตาว่ายน้ำ1ชั่วโมง20นาที แก้วตาใช้เวลาน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร เขาถามตรงนี้ค่ะ แก้วตาใช้เวลาน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ หนูก็เขียนเลย แก้วตา ใช้ เวลาว่ายน้ำ น้อยกว่า ขุน เท่า ไหร่ ต่อมาบรรทัดถัดไปค่ะ โจทย์บอกอะไรเอ่ย โจทย์บอกขุนใช้เวลาว่ายน้ำ2ชั่วโมง15นาที แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำ1ชั่วโมง20นาที เขียนเลยค่ะ ขุน ใช้เวลาว่ายน้ำ2ชั่วโมง15นาที แก้วตาใช้ เวลาว่ายน้ำ1ชั่วโมง20นาที ตรงแก้วตาไม่มีคำว่าใช้เวลาเนาะเราก็เขียนแค่แก้วตาว่ายน้ำก็พอค่ะ แก้วตา ว่ายน้ำ1ชั่วโมง20นาที คราวนี้ข้อนี้นะคะ มันเป็นการเปรียบเทียบเนาะ เขาถามว่าแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ ก็คือต้องเอามาลบนะคะคราวนี้ขุนเนี่ยเขาใช้เวลาว่ายน้ำเท่านี้ ถูกไหม แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำเท่านี้ เราก็ต้องเอาของขุนเป็นตัวตั้งนะคะ หนูก็เขียนชิดซ้ายมือเลยขุน ใช้เวลาว่ายน้ำ กี่ชั่วโมง2ชั่วโมง หนูเขียนไป2ชั่วโมง กี่นาทีเอ่ย15นาทีนะคะ2ชั่วโมง15นาที ไม่ต้องใส่จุดเนาะ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนชั่วโมง อันไหนนาที นักเรียนก็ใส่คำว่าชั่วโมงไว้ข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่คำว่านาทีไว้บนหัวตรงนี้ โอเคนะ ต่อมา แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำ1ชั่วโมง20นาที แก้วตาว่ายน้ำ1ชั่วโมง20นาที ข้อนี้เอามาทำอะไรกันเอ่ย ลบกันนะคะ คราวนี้ นักเรียนดูนะเราจะแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะแต่หนูไม่ต้องขีดเส้นตรงนี้ตามครูนะเราจะแบ่งครึ่งนาทีลบนาทีก็คือ15ลบกับ20ตัวนี้นะคะคราวนี้15ลบ20ได้ไหมลบไม่ได้เพราะ15เขาน้อยกว่า20นะคะถ้าตัวบนน้อยกว่าตัวล่างลบไม่ได้เนาะหนูต้องไปยืม2ค่ะ จาก2ถูกยืมมา1จะเหลือ1นะคะต่อมา15นาทีเขายืมมาปกติแล้ว1ชั่วโมงค่ะ1ชั่วโมงจะเท่ากับ15นาทีครูเขียนตรงนี้แล้วกัน1ชั่วโมง เท่ากับ60นาทีค่ะไม่ใช่15นาทีนะคะครูพูดผิดอ่ะ1ชั่วโมงเท่ากับ60นาทีเพราะฉะนั้นเมื่อนาทีเขายืมชั่วโมงที่เป็นเลข2เลข2จะเหลือ1แล้ว15เราจะบวกไปอีก60เขียนบวก60ตามครูแบบนี้เลยนะคะเพราะ1ชั่วโมงมี60นาทีอ่ะ15บวก60ได้เท่าไหร่เอ่ย ลองดู15บวก60 5บวก0ได้5 1บวก6ได้7ได้75นะคะหนูเขียน75ไว้ข้างบนเลข15สมมุติ15เราเขียนตัวเล็กๆหน่อย75เราเขียนไว้ข้างบนแบบนี้นะคะเราจะได้รู้ว่าตอนเนี้ย ของเราไม่ใช่15นาทีแล้วนะแต่กลายเป็น75นาทีแล้วเพราะเราไปยืมชั่วโมงมา1นะคะลบเลขค่ะ เอา75ลบ20 5ลบ0ได้5 7ลบ2ได้5ต่อมาค่ะ1ด้านชั่วโมง1ลบ1ได้0เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ เราก็เขียนทวนสิ่งที่โจทย์ถามค่ะแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ แต่คำว่าเท่าไหร่ต้องเอามาไหมไม่ต้องนะคะ น้องเขียนเลยแก้วตา ใช้ เวลาว่ายน้ำ น้อย กว่า ขุน โอเค แล้วก็ตอบตอบค่ะ ข้อนี้ แก้วตาจะใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุน55นาทีเพราะตรงหน่วยนาทีตรงเนี้ย55ของเราเป็นหน่วยเป็นนาทีถูกไหมคะ ก็เลยจะตอบแค่55นาทีส่วนหน่วยชั่วโมงของเรามันเป็น0ก็คือไม่มีค่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องตอบนะคะหนูก็เขียนตัวครับทวนคำตอบค่ะแก้วตา ใช้เวลาว่ายน้ำ น้อย กว่า ขุน เอาตรงนาทีมาใส่ค่ะ55นาที
มีผู้ปกครองมาติดต่อเซ็นชื่อม5/2ค่ะอยู่ตรงไหนคะ
5/2ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ลองเข้าไปถามห้องนี้ด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้อที่2นะคะ มาดูแม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาด 105 นาที ใช้เวลาซื้อของ 2 ชั่วโมง 25 นาที แม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมดเท่าไรนะคะ มาดูสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าอะไร แม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมดเท่าไหร่เขียนเลยค่ะ แม่ ใช้ เวลาเดินทาง และ ซื้อของ ทั้งหมด เท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม ต่อมาสิ่งที่โจทย์บอกอะไรคะ นี่เลย ทั้งหมดตรงนี้เลยค่ะ แม่ใช้เวลาเดินทาง ไปตลาด 105 นาที 105 นาทีหรือเปล่า ไหนคุณดูสิ105 นาที 105 นาที ใช้ เวลา ซื้อของ 2 ชั่วโมง 25 นาที แบบนี้นะคะ คราวนี้มา วิธีทำนะคะ บรรทัดแรกเลย ข้อนี้ต้องเอามาบวกกันเนาะ เพราะเขาจะถามหาว่าใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ บรรทัดแรกก็เขียนเลยค่ะ แม่ ใช้เวลา เดิน ทางไป ตลาด อย่าลืมเขียนหน่วยข้างบนนะคะ ชั่วโมง นาที เขาให้เป็นอะไรเอ่ย 105 นาที ถูกไหมคะ แม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาด 105 นาที เขาให้ชั่วโมงมาไหม ไม่ให้ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ 105 นาทีตรงนี้เลย เราเอามาบวกค่ะ ใส่เครื่องหมายบวก บรรทัดที่ 2 เขียนสิ่งที่โจทย์ให้เหมือนเดิมค่ะ ใช้ เวลาซื้อของ 2 ชั่วโมงใส่เลข 2 ให้ตรงกับชั่วโมงค่ะ แล้วก็ 25 นาทีใส่เลขให้ตรงหลักนะคะ 5 ตรงกับ 5 2 ตรงกับ 0 แล้วขีดเส้นใต้ โอเค คราวนี้ บวกเลขค่ะ 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 0 ได้ 1 บวกอีก 2 ได้ 3 ดึง 1 ลงมา 2 มีอะไรให้บวกไหมคะ ไม่มี ดึง 2 ลงมา คราวนี้ เราก็จะได้แล้วนะคะ คำตอบของเราแม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมดเขียนเลยค่ะแม่ใช้เวลาเดิน ทาง ซื้อ ของ ทั้งหมด2 ชั่วโมง130 นาทีนะคะ แต่คราวนี้ใน1ชั่วโมงเนี่ยครูบอกแล้วว่า1ชั่วโมงของเรายังอยู่ไหมมีอยู่แล้วนะคะ1ชั่วโมงของเรา1ชั่วโมงของเรา มีแค่60นาทีเท่านั้น มีแค่60นาทีเท่านั้นแต่ตรงนี้เรามีตั้ง130นาที มีตั้ง130นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงเอ่ยเราต้องทำการลบ60ก่อน ลบ60ออกจนกว่ามันจะ เหลือน้อยกว่า60นะคะลองตั้งดู130ลบ60ครั้งที่1ได้0 3ลบ6ไม่ได้ยืม1เหลือ0จาก3เป็น13ได้70ลบ60ครั้งที่1ได้70 70ตัวนี้ของเราเกิน60อยู่หรือเปล่าถ้าเกินอยู่เอา60มาลบอีก1รอบค่ะ เอา70ที่เราได้ลบ60มาอีก1รอบ0ลบ0ได้0 7ลบ6ได้1ได้คำตอบเป็น10 10เกิน60ไหมไม่เกินนะคะแสดงว่าเราต้องเอา130เนี่ยมาลบ60ออก2รอบนะคะ ลบ60ออก2รอบหนูก็เขียนเลยลบ60แบบนี้ก็ได้ลบ60ลบ60แบบนี้นะคะ130ลบ60ออก2รอบรอบแรกนี่ลบได้70รอบที่2เอามาลบอีก60ได้10เพราะฉะนั้นฝั่งขวาสุดของเราที่เป็นนาทีจะเหลือ10เมื่อลบ60ออก2รอบฝั่งชั่วโมงหนูก็ต้องบวก2ทำไมต้องบวก2เพราะเราลบ60ออก2รอบค่ะอันนี้นับเป็น1อันนี้นับเป็น2แบบนี้นะคะเพราะว่าการลบ60ออก2รอบก็คือการเพิ่มเวลาไป2ชั่วโมงเนาะ เราก็เลยต้องบวก2ตรงชั่วโมงชั่วโมง2บวก2เป็น4ได้เป็น4แบบนี้นะคะ โอเคไหม โอเคนะ คราวนี้เสร็จแล้วค่ะคำตอบของเรา ให้นักเรียนเช็คเสมอว่านาทีห้ามเกิน60ตรงนี้เนี่ย นาทีห้ามเกิน60นะคะ หรือตรงนี้ใส่หรือไปด้วยข้อนี้นะคะหรือ4ชั่วโมง10นาทีตอบตอบ แม่ใช้ เวลา เดินทาง ซื้อ ของทั้งหมด 4 ชั่วโมง 10 นาที แบบนี้นะคะ4 ชั่วโมง 10 นาทีเอาคำตอบสุดท้ายตรงนี้มาตอบนะคะ เวลาทดเขียนให้ครูด้วยนะลบ60ออกกี่ครั้งบวกเข้าเพิ่มไปกี่ครั้งนะคะแบบนี้เนาะแล้วก็เวลายืมเขียนให้ครูด้วยยืมไปเหลือ1แล้วก็บวกเพิ่มอีก60นะคะเวลายืมไป1บวก60เนาะแต่ถ้าเวลาลบออกทีละ60แล้วบวกเพิ่มตามจำนวนที่ลบออกนะคะอย่าลืมนะ อ่ะคราวนี้จะขอยกตัวอย่างในกรณีที่ เป็นชั่วโมง กับนาทีที่ไม่ต้องยืมบ้างเช่น2 ชั่วโมง55 นาทีลบกับ1 ชั่วโมง 10 นาทีลบกัน5ลบ0ได้5 5ลบ1ได้4 2ลบ1ได้2ข้อนี้เราจะตอบ2 ชั่วโมง 45 นาทีได้เลยเพราะอะไรเพราะว่า45 นาทีของเราเนี่ยมันไม่เกิน60 นาทีนะคะถ้าไม่เกินเราไม่ต้องลบออกเนาะ อ่ะ ยกตัวอย่างใหม่ถ้าเป็น2 ชั่วโมง 55 นาทีลบ10 นาที ก็ลบเลยได้5ได้4ได้2ก็ตอบ2 ชั่วโมง 45 นาทีเพราะว่า45 นาทีไม่เกิน60 นาทีนะคะอ่ะคราวนี้ลองบวกบ้าง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง 55 นาทีบวก1 ชั่วโมง 10 นาที5บวก0ได้5 5บวก1ได้6 2บวก1ได้3อย่างข้อนี้ มันเกิน60ถูกไหมเราก็ต้องลบออก60 1 ครั้งแล้วบวกเพิ่มไป1เพราะว่าเราลบออกไป1เราก็เลยต้องบวกเพิ่มไป1นะคะ60 65ลบ60ได้5 4 3บวก1ได้4ข้อนี้ก็จะตอบ4 ชั่วโมง 5 นาทีแบบนี้เนาะ อ่ะ อีกกรณีหนึ่งถ้าสมมุติว่า ตรงนี้เป็น3ตรงนี้เป็น1ตรงนี้เป็น5 นาที 5 นาที แล้วเอามาลบกัน ครูถามว่า5 นาทีลบ10 นาทีได้ไหมคะไม่ได้เพราะ5มันน้อยกว่าถูกไหม5 นาทีเลยต้องยืม3เหลือ2 แล้วก็บวก 60 เข้าไป เวลายืมเราจะบวกเข้าไปนะคะ 5 นาทีบวก 60 นาทีเป็น 65 คราวนี้เราก็ลบกันได้แล้วค่ะ 5 ลบ 0 ได้ 5 6 ลบ 1 ได้ 5 2 ลบ 1 ได้ 1 55 นาทีเกิน 60 ไหม ไม่เกินนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบ 1 ชั่วโมง 55 นาทีได้เลยนะคะ อย่าลืมเช็คเสมอว่าด้านหลังห้ามเกิน 60 นะคะ ขอบคุณค่ะ